รีวิวรถบัสนอนที่เวียดนาม ใครที่กำลังจะกดจอง ขอให้ดูคลิปนี้ก่อนตัดสินใจ ไปเริ่ม
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสนอนไปที่ดาลัด ว้าวอืด
ถ้าสามารถเช็คอินได้
เรานอนเป็นแบบนี้ ไปฮะ รถของเรามาแล้วฮะ ดาลัด ดาลัด right? ดาลัด Yeah, ดาลัด right? This this car. Okay, thank you. Yeah, ไปเลย Yes,
Yes.
six seat seat person. Yeah. ต้องถอดรองเท้าด้วยนะฮะ Thank you.
ถ้าหนึ่งอ่ะมันจะไม่
กูว่าอยู่ข้างบนดีกว่า
จริงเหรอ
หมายถึงว่าเราเลือกได้ใช่ปะ
แก้ไขนิดนึงนะคะ คือเลือกที่นั่งไม่ได้เนาะเขาจะสุ่มให้เราว่าเราจะได้นอนตรงบังไหน
อืม โอ้ฉันมันไม่เลิศแต่ว่ากูมี
ที่เห็นนี้ก็คือคนที่นอนก่อนหน้าเราอะเหมือนเขาทำทรายหรือเกลืออะไรหกไม่รู้เราก็เลยต้องเช็ดออก
เกลือปะเนี่ย
และหลังจากนี้ก็เหมือนเรากับพนักงานสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ด้วย
Hey, you you have the tissue, right? Is the uh,
Ủa, cái này cái gì đây?
is the like salt?
Sorry. Mình làm cái gì đó đây đấy?
No, it happened before.
Không, mình đổ cái gì đó đây rồi.
It happened before.
Cái này, cái này, cái này bạn đổ cái gì đó đây rồi đúng không?
Huh?
No, she didn't do it.
Chứ còn mà mình cái này nó đồ ăn gì đây? Nói tiếng Việt nếu hiểu nó thì chết rồi.
You have the tissue, right?
สถานการณ์ตอนนั้นมันเหมือนเขาเข้าใจว่าเราเป็นคนทำเปื้อนอะแต่เราไม่ได้ทำนะ
พามา room tour ก็จะเป็นห้อง feel เหมือนแบบว่า เป็นบล็อก
เฮ้ยมิมิ้น
ของเรานะคะ มีผ้าห่มให้ด้วยแล้วก็มีเอ่อหมอนให้ แต่เมื่อกี้คือแบบมันเปื้อนอะไรก็ไม่รู้แบบเหมือนทรายเหมือนเกลือที่คนก่อนหน้ามันนอน แล้วพอเราแบบแจ้งเจ้าหน้าที่อ่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็แบบว่าวีนใส่อ่ะ อืมเขาคิดว่าเราทำแต่เราไม่ได้ทำนะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนอกห้องของเราก็จะทุกห้องอ่ะจะมีผ้าม่านปิดให้หมดเลย มีทั้งหมด ยี่สิบ ห้องค่ะ ก็ส่วนตัว
บรรยากาศภายใน ห้องนอนของเราก็คือโอเคเลยนะ ถือว่าใช้ได้ราคาก็ไม่แพงมาก น่าจะประมาณแบบ ห้าร้อยถึงเก้าร้อยจำราคาไม่ได้แล้ว ก็คือจองง่ายแล้วก็เดินทางมาถึงง่ายแล้วก็กว้างสบายด้วยค่ะ เพื่อนๆทุกคนถ้าแบบใครเดินทางไปจากโฮจิมินห์ไปดาลัดก็เลือกวิธีการด้วยรถบัสก็น่า จะตอบโจทย์ save งบจากโฮจิมินห์ไปดาลัดใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ โดยทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเขาก็จะแวะที่จุดพักรถให้เราประมาณ สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะถึงดาลัดพรุ่งนี้เช้าประมาณ แปดโมงไม่เกินนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ดาลัดนะคะ
จริงๆ เวลาตามที่โชว์ในเว็บมันคือห้าทุ่มครึ่งเนาะที่รถจะออกแต่ว่าตอนนี้ก็ห้าทุ่มสี่สิบแปดแล้วรถก็เพิ่งออกก็ delay นิดนึง แล้วก็ก่อนนอนเราก็จะมามาสก์หน้ากันนะคะ คือในรถอะมันไม่ได้มีห้องน้ำให้ เพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะแบบเหมือนล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างงี้ก็คือทำให้เสร็จตั้งแต่ข้างนอกเลยนะคะ ส่วนเราก็เออมาร์กหน้าดีกว่า ถ้าทาครีมมือมันจะเปื้อนไงก็เลยเลือกที่จะแบบมาร์กหน้าแทนก็มาร์กไปคืนนี้นะคะ ก็นอนไปกับมาร์กหน้านี้เลย อากาศภายในรถบัสนะคะ ก็จริงๆมันจะหนาวสลับแบบอุ่นๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆหนาวนะ แล้วก็ในห้องที่เรานอนนะคะ มันจะมีไฟที่สามารถเปิดปิดได้ ไฟหัวเตียง หรือว่าไฟตรงเท้าเราก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
ตอนนี้เราถึงที่ดาลัดแล้วนะคะ เป็นเวลาตอนหกโมงเช้า แล้วอากาศมันเย็นมาก อ่าหนาวจริง
เพิ่งรับรู้ว่าหนาว
แต่ว่ารถบัสเขาจะมาจอดแบบเป็นเขาๆหน่อย อือหือ เมื่อคืนนอนมาคือแบบว่าทางมันแบบตะกุกตะกักตะกุกตะกักตะกุกตะกักแบบว่า <laughs> เหมือนอยู่ในเครื่องเล่นทั้งคืนคือนอนไม่หลับเลยแบบทางไม่เรียบเลย แล้วก็แบบเบรกเลือดเลือดบีบแตรกันเสียงดังมาก ก็พยายามนอนให้หลับแต่ก็ <laughs> ได้เท่านี้จริงๆ แต่ว่ามาถึงแล้วอากาศดีก็โอเค เดี๋ยวเรา เดินทางกันเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินกัน